สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะกำลังจะออกไปปฏิบัติหน้าที่นะคะซึ่ง ปกติก็ทำอยู่ที่นี่อยู่แล้วแต่ว่าได้หยุดไป เกือบปีนะคะแล้วก็เผอิญว่าพี่เขาก็โทรมาให้ไปช่วยนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปช่วยพี่เขานะคะสองสามวันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงกับชีวิตนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติหน้าที่กันนะคะโดยการที่เราไปเป็นพนักงานเสิร์ฟนะจ๊ะในอเมริกานะคะก็พนักงานเสิร์ฟในอเมริกานะคะก็แล้วแต่ว่าคุณจะได้อยู่ที่บริษัทหรือว่าร้านไหนนะคะอย่างบางคนก็ไปทำที่ร้านที่ใหญ่ๆดังๆก็จะมีคนเยอะแยะนะคะแล้วก็มีชิปเยอะขึ้นนะคะแต่อยากจะบอกว่าตอนนี้ในช่วงโควิดนะคะ pandemic เนี่ยนะคะจะเป็นช่วงที่วุ่นวายนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วก็ไม่ปกติเหมือนแต่ก่อนนะคะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย การเป็นพนักงานเสิร์ฟที่อเมริกานะคะจะค่อนข้างได้เงินมากนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยราคาหรือว่าเงินทิปต่างๆมันจะค่อนข้างน้อยลงนะคะขึ้นอยู่กับปริมาณลูกค้าด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยการทำงานร้านอาหารถ้าเป็นร้านอาหารไทยก็ถ้าเป็นร้านดังๆเลยนะคะก็ยังพอมีรายได้เข้ามาแต่ว่าถ้าเป็นร้านธรรมดาธรรมดาที่ไม่ไม่วุ่นวายกับใครมากมายก็จะเป็นรายได้น้อยนิดหนึ่งนะคะแต่ถามว่าพออยู่ได้ไหมก็ถ้าเป็นรายได้น้อยหนึ่งนะเดือนหนึ่งคุณได้ เจ็ดแปดร้อย เก้าร้อยเหรียญนะมันก็ไม่พออยู่แล้วเพราะว่าไหนจะค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถค่าเช่ารถค่าเช่าบ้านค่าแก๊สค่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยจิปาถะเลยนะคะนั่นน่ะเบ็ดเสร็จนั้นพวกนั้นเนี่ยก็ตกตกรวมๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน สองพัน เหรียญเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ต้องเช่าบ้านคุณมีรถขับปกติแล้วนะคะบ้านไม่ต้องเช่ารถไม่ต้องเช่าจ่ายแค่ค่าค่าใช้จ่ายส่วนเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าโอเคแล้วก็อยู่ได้นะคะอ่าแล้วก็ก็จะต้องหาอย่างอื่นทำด้วยเนาะเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> แต่ว่าถ้าคุณไปทำงานร้านอาหารฝรั่งหรือว่าร้านอาหารที่เป็นอิตาเลียนหรือร้านอาหารญี่ปุ่นคุณจะได้รายได้เยอะขึ้นนะคะเดือนหนึ่งก็หลายพันอยู่นะคะเป็นพันสองพันสามพันแล้วแต่นะคะแต่ต้องบอกเลยว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะต้องอประหยัดแล้วก็ ใช้จ่ายอย่างอย่างประหยัดมากๆเพราะว่าเป็นช่วงที่เราไม่รู้ว่า ใครยังไงบ้างแล้วก็รายได้มันก็จะแตกต่างกันเพราะเดี๋ยวนี้นะคะ คนก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นกันด้วยแล้วก็มันก็จะเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่บางคนก็กล้าออกมาข้างนอกบางคนก็ไม่กล้าออกมาข้างนอกนะคะเพื่อนๆก็งานงานร้านอาหารก็จะเป็นลักษณะคืออ่าบริการแล้วก็เช็ดเสิร์ฟทำความสะอาดนะคะแล้วก็เช็คลูกค้านะคะพาลูกค้าไปขึ้นอยู่กับแล้วแต่ว่าร้านนั้นจะเป็นยังไงแต่ว่าร้านที่พี่แป๋วทำเนี่ยนะคะเป็นร้านที่แบบสบายๆแล้วก็ไม่ไม่ซีเรียสไม่มาอะไรมากมายคือบริการก็เป็นแบบธรรมดาเหมือนร้านค้าบ้านเราเลยคือจากประสบการณ์ที่เคยทำร้านอาหารนะคะก็ มีมีหลายร้านมากๆที่เราทำแล้วแล้วเราก็ไปอยู่ร้านใหญ่ๆดังๆนะคะเขาก็จะมีพนักงานหลายส่วนมากๆเลยนะคะมีคนในครัวผู้ช่วยคนในครัวมี boy bus boy แล้วก็มีคนล้างจานนะคะแล้วก็มีมือผัดมือทำแอปพลิเค appetizer นะคะมือทอดมือแกงอย่างเงี้ยค่ะเขาจะแยกกันไปเลยนะคะแต่บางร้านเขาคนหนึ่งก็ทำได้หมดทุกอย่างนั่นคือเป็นร้านใหญ่มากๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคนนอกร้านนอกนอกข้างนอกนะคะคนข้างนอกก็คือเป็นพนักงานเสิร์ฟเป็น host นะคะ เป็นพนักงานเสิร์ฟเป็น host นะคะคือคนต้อนรับแล้วก็เป็นเว็บเป็น food runner ก็คือคนที่ยกเฉพาะอาหารอย่างเดียวอย่างตัวที่พี่เป่าทำเนี่ยแรกๆเลยนะคะคือตัวยกอาหารอย่างเดียวเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะต่อนะคะตอนนี้ติดไฟแดงแล้วก็เป็นทำเป็นยกอาหารก็คือไปยกอาหารในครัวนะคะแล้วก็มีพนักงานเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ก็คือ waiter หรือว่า waitress นะคะแล้วก็เป็นคนที่รับออเดอร์จากลูกค้า take care ลูกค้าคนส่วนใหญ่จะได้ body บริการจากตรงนั้นนะคะที่ได้เงินทิปเยอะนะคะยิ่งดูแลลูกค้าดีเอาใจลูกค้าดีพูดจาดีแล้วก็ไม่รบกวนลูกค้ามากเกินไปก็จะถือว่าโอเคแล้วก็ที่นี่อเมริกาเขาจะมีการให้ต่อเต่ากันอยู่แล้วก็คือทิปนะคะเพราะว่าเราได้ค่าแรงจากการเราได้เงินหนักๆจากจากการการการได้ทิปอะค่ะอือฮึแล้วก็ จะมี host host นี่ก็คือเป็นหน้าที่ที่ คอยต้อนรับนะคะบางร้านก็จะมีแค่ host ทำหน้าที่ host อย่างเดียวบางร้านก็ มีเป็นทั้งเสิร์ฟเป็นทั้ง host นะคะทุกอย่างพนักงานเสิร์ฟก็เริ่มต้นตั้งแต่เททำความสะอาดจะมีเชฟมี side job ของตัวเองมีการล้างล้างจานเช็ดจานล้างแก้วทำความสะอาดทำน้ำอะไรแบบนี้ค่ะก็คือเราก็ต้องแยกกันนะว่าเออขัดห้องน้ำคือวันนี้นะเว้นใครเว้นใครแบบนี้นะคะแล้วก็ นั่นคือร้านใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีการปิด job ก็คือปิดบิลนะคะก็คือทำทุกอย่างให้หมดเลยแล้วก็จนจนส่งเงินให้กับทางร้านจนจบนะคะ แต่ว่าถ้าบางร้านอย่างทั่วไปที่ร้านไม่ได้ใหญ่มากมายก็คือคนเดียวบริการตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองได้เลยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะทำได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างร้านที่พี่อยู่เนี่ยเป็นร้านที่สบายๆมากเพราะว่าลูกค้าก็เป็นคนที่สบายๆไม่ได้เรื่องมากไม่ได้เป็นแบบลูกค้าแบบไฮโซหรือว่าเป็นคนที่แบบมีระดับอะไรมากมายเพราะเราอยู่ในแหล่งที่เป็นคนที่คนทำมาค้าขายนะคะ เราก็จะเป็นลูกค้าที่แบบว่าอีลงชงฉางนิดนึงนะคะแต่ก็การไปทำก็โอเคก็ถือว่าสนุกค่ะส่วนตัวก็คือทำแค่ตอนกลางวันนะคะที่สมัยก่อนที่ทำก็จะเป็นทำตอนกลางวันนะคะแล้วก็ ตอนเย็นเราก็กลับบ้านนะคะเรามีเวลาอย่างวันนี้ก็ได้ไปช่วยพี่เขาก็เดี๋ยวมาดูค่ะตรงส่วนไหนเดี๋ยวถ้าพี่จะ ช่วยใช้ในการถ่ายวิดีโอได้พี่ก็จะถ่ายคืออยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้หรือว่าได้รู้ว่าเออการทำงานของที่นี่หรือว่าแต่ละอย่างคือประสบการณ์ของแต่ละคนและแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าสถานการณ์มันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมด้วยบางคนไปอยู่ในสถานการณ์ที่ สวยหรูหรูหราก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์แต่ว่าอย่างบางบางคนก็ไปเจอประสบการณ์อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะประสบการณ์แต่ละคนก็จะแตกต่างแต่ถามว่าเป็นลักษณะที่คล้ายกันไหมคล้ายกันนะคะแต่ว่าจะมีความแตกต่างของระดับสิ่งแวดล้อมนะคะก็กำลังจะถึงร้านแล้วค่ะ บ้านกับร้านก็จะไกลอยู่ที่ประมาณสิบห้านาทีนะคะถ้ารถไม่ติดก็อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาทีนะคะ ประมาณนี้แต่ว่าคือถ้าเราไปร้านไกลๆเราก็จะต้องเผื่อเวลาเพราะว่าจะมีรถติดมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปถึงร้านก็ไปก็ทำความสะอาดเช็ดทั่วไปนะคะเช็ดโต๊ะทำความสะอาด พวกเครื่องนาเครื่องไม้เครื่องมือนะคะ นี่ก็ห่างไปนานเหมือนกันไม่รู้ว่าจะกลับมาจำได้หรือเปล่านะคะโอเคแล้วเดี๋ยวไงถ้าเกิดว่าทำเป็นวิดีโอมาได้ก็จะมาบอกนะคะแต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ต้องขอประทานโทษจริงๆนะคะว่ามันใช้วิดีโอไม่ได้จริงๆเพราะเราทำงานด้วยก็วันนี้ก็คงจะเลิกสามโมงนะคะสามโมงแล้วก็ ถ้าไม่ติดลูกค้าเพิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จะอยู่ที่สถานการณ์ว่าลูกค้าเยอะหรือเปล่านะคะงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรา ใกล้จะถึงแล้วค่ะใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในรถนะคะ กลับมาเตรียมตัวนะคะทำงานก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงอะค่ะแล้วก็นี่เราก็มาถึงร้านก่อนประมาณ สิบโมงครึ่งเพื่อเตรียมเตรียมการเตรียมนู่นเตรียมนี่นะคะแต่ว่าร้านเปิดจริงๆประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะร้านที่พี่แป๋วทำงานเนี่ยเขาเปิดร้านอาหารประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ สองทุ่มครึ่งเพราะว่า ร้านก็จะอยู่ในแหล่งที่เป็น คนทั่วไปนะคะแล้วก็เป็นแหล่งที่มีคนทำงานทำมาค้าขายทำมาหากินนะคะนั่นแหละค่ะก็เลยไม่ได้ซีเรียสมากแต่อย่างบางร้านร้านใหญ่ๆเขาก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม สี่ทุ่มแล้วแต่นะคะแล้วแต่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพี่ก็จะถึงแล้วเพราะว่ารถมันติดไฟแดงรถคันข้างหน้าพี่ก็ดูสิเขาก็ขับแบบว่าช้ามากแล้วเขาก็เตรียมตัวอะไร นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ติดไฟแดงแล้วก็รถติดนะคะเดี๋ยวกำลังจะไปแล้วค่ะ ใกล้ถึงละห่างอีกสองไฟแดงก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะไฟจะออกสวยๆหน่อยเพราะโดนแดดใช่ไหมคะก็อยากเอาความรู้ที่มีหรือว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้มาก็มาบอกมาคุยกันนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ทราบกันการมาอยู่ที่อเมริกาก็ต้องสู้นิดนึงนะคะแล้วก็ใครจะมาอยู่จริงๆมันก็ไม่ได้มาง่ายๆหรือว่ามันก็ไม่ได้ยากมากเลยนะคะแต่ว่าพี่เชื่อในเรื่องของการที่คนที่ได้มาต่างประเทศจริงๆนี่ต้องอยู่ที่ โชคด้วยนะคะ อยู่ที่โชคและดวงด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าบางคนก็ถ้าตาย ขอวีซ่าตั้งนานก็ไม่ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าบางคนก็แบบขอครั้งเดียวก็ง่าย อย่างพี่พี่ก็ครั้งเดียวจริงๆ บอกตรงๆว่าพี่มาครั้งครั้งเดียวพี่ก็ขอได้ แต่ของพี่เนี่ยมา มาเพราะว่าเรามีครอบครัวอยู่ที่นี่ด้วย เรามีเพื่อน มีพี่ มีครอบครัว มีญาตินะคะ แล้วก็พี่สาวพี่ก็อยู่ที่นี่ มันก็เลยน่าจะเช็คทางประวัติได้ว่าอ๋อมีมีมีครอบครัวอยู่อะไรแบบนี้มันก็เลยดูง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อือหือก็เอาใจช่วยกับทุกคนนะคะ ตอนนี้ได้ข่าวว่าทั่วโลกก็ลำบากกันเหมือนกัน แต่ว่าช่วงโควิดแบบนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ ไปไหนป้องกันนะคะ นี่พี่ก็มีหน้ากากนะ นี่นะคะ มีหน้ากากไปไหนก็คือใช้หน้ากากนะคะ แล้วก็ เจลล้างมือคือพกไว้เลยนะคะ แล้วก็ไปเจอน้ำที่ไหนก็ล้างมือนะคะ เพราะเราไว้ใจไม่ได้ ตอนนี้อเมริกาก็คนกลับมาเป็นกันอีกนะคะ มีเพราะว่ามีเชื้อตัวใหม่ จะถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราขับเข้าไปนะคะ โอเคนะคะ อาจจะดูวุ่นวายยุ่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ขับรถด้วยแล้วก็ใช้วิดีโอไปด้วยนะคะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นชุมชนที่เป็น คนเอเชียเยอะ แล้วก็มี ฮิสแปนิกเยอะนะคะ เราก็เลยอยู่กันโอเคอยู่นะคะ พี่ก็จะจอดรถนะคะ แถวแถวนี้ โอ้ยังไม่มีคนมาเนาะ หรือเปล่า อ๋อพี่เขามาแล้ว โอเค พี่ก็จะจอดรถนะคะ แป๊บหนึ่ง ดูก่อนว่าเราจอดรถดีไหม เพราะว่าบางครั้งรถก็จะแบบไม่โอเค มาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปละลงไปที่ร้านนะคะ แล้วก็ ไปหาพี่เขา แล้วเดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปแล้วเดี๋ยวจะปิดไลฟ์ก็ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะปิด นะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจอดรถก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ป้องกันนะคะ จอดรถไว้นะคะ โอเค นี่ค่ะร้านอาหารก็อยู่ตรงนู้นเลยนะคะ นั่นพี่เข้ามาแล้ว ก็ พี่เข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็เอ่อไปดูแลทำความสะอาดก่อนอื่นนะคะ นี่นะคะ ร้านเราอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ร้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าไลฟ์ได้จะมานะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ก็ทำความสะอาดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านเราก็จะมีอาหารแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆธรรมดานี่นะคะ ดูแลกันเองแล้วก็พี่ๆเขาก็ช่วยกันนะคะ เป็นร้านของพี่เขานะคะ ก็มีเคาน์เตอร์มีทุกอย่างนะคะ ในร้านแบบนี้เลยค่ะ นี่คือร้านอาหารนะคะ ก็ปกติเลยค่ะเพื่อนๆไม่ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ มีหลายๆโต๊ะหลายๆมุมนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ จะมีก็คือในครัวนะคะ นี่ก็เป็นในมุมที่เราทำความสะอาดนะคะ อันนี้เป็นมุมส่งอาหารนะคะ แล้วก็นั่นมุมในครัวนะคะ ในครัวทุกคนก็อยู่ในครัวนะคะ แล้วก็ของเราก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตรงจุดนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็เป็นที่เดิมที่เคยแบบใส่วิดีโอเข้าไปนะคะ ยังไงก็เดี๋ยว เราจะเริ่มทำงานตอน สิบเอ็ดโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็น ยี่สิบแปด นาทีนะคะ วันนี้ทำงานตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สี่โมงเย็นนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งนะคะ ห้า ชั่วโมงครึ่งนี่ก็ เขาก็ให้ตามสัดส่วนของการเหมาจ่ายนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เราก็ทานข้าวทานอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เราก็ขับรถกลับบ้านนะคะ กลับไปทำอย่างอื่นต่อนะคะ นี่ก็เป็นการทำงานของการเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารไทยในอเมริกานะคะ เดี๋ยวถ้ามีอย่างอื่นอีกจะมาคุยแล้วก็อยากจะให้แนะนำเพื่อนๆนะคะ ยังไงวันนี้นะคะขอกลับ บ้านนะคะ ขับรถกลับบ้านแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและอยู่รอดปลอดภัยในช่วงโควิดนี้นะคะ อย่าเครียดนะคะ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการเตือนวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดต่อวิดีโอต่อๆไปค่ะ แล้วก็เจอกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เราก็จะลาไปก่อนเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ